สวัสดีแฟนๆ YouTube ช่องยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองกันสุภูสุคน อาสำหรับ มื้อนี้นะครับที่พี่ที่น้องมองเห็นอยู่ในกระมังนี่นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ที่ทางฟาร์มเฮา ได้ตั้งชื่อตามเปลือกตามสีผิว ของพ่อแม่พันธุ์หอย โดยได้ตั้งชื่อ ว่าเป็นพันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ทับทิมแดง พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับในเปลือกของมันนะครับ ที่มี สีทอง สีเหลืองทอง และก็มีสีแดงเรื่อยๆออกสีชมพู มีสีสวยงามมากนะครับ เปลือกของเขาสี แข็งแรง อัตราการเจริญเติบโตดี ส่วนเนื้อ ของเขานะครับที่มีสีเหลืองทองปนสีส้ม ซึ่งเป็นหอยเชอรี่สีทอง ที่ทางฟาร์มเฮา ได้ตั้งชื่อเอาไว้ เป็นหยังคือตั้งชื่อ ว่า หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดง ลักษณะของ เปลือกของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคยได้กิน ลูกบักทับทิมนะครับ เวลามันสุก นะครับมันจะออกสี แดงเรื่อยๆออกสีชมพู บางอันก็มีสีทองบ้าง ซึ่งสรุปแล้วใน สีผิวของเปลือก หอยเชอรี่ สีทองทับทิมแดงที่ประกอบไปด้วยสี เหลืองทอง สีแดง และกับสีชมพูอ่อนๆปะปนกันไป ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องที่ สนใจ ที่นำเอาไปเลี้ยง เพื่อจำหน่าย ขายเป็นรายได้เป็นช่องทางหนึ่ง ที่จะต้อง สร้างรายได้ในครอบครัวและที่จำหน่ายขายได้ราคา เท่าเทียมกันกับหอยเชอรี่สีทองเนื้อทอง ซึ่งมีความสวยงามบ่แตกต่างกัน รสชาติ ความหวานกรอบของเนื้อ ก็คล้ายคลึงกัน เวลาจำหน่าย ขายก็ขายเป็นแบบกิโลก็ได้ขายเป็นไส้เหรียญ ห้าบาทใส่ห้าบาทหรือใส่สิบบาท หรือว่าใส่ พ่อแม่พันธุ์ ก็ยังไง ซึ่งตอนนี้ ทางฟาร์มของเฮานะครับ กำลัง เร่งผลิตลูกหอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงอยู่ สำหรับพี่น้องที่มีความสนใจ ที่อยากจะนำเอาไปเลี้ยงก็อดใจรอไว้สักพักหนึ่งนะครับ เมื่อทางฟาร์มเฮาได้ผสมพันธุ์ อ่า อ่านำพ่อแม่พันธุ์ไปผสมพันธุ์แล้ว อ่ามีลูกมีเต้าพอสมควร ก็สิจำหน่าย จ่ายแจกพี่น้องเฮาหรือแบ่งปันพี่น้องเฮา อ่าในราคาที่ อาจจะเป็นกิโลก็ได้กิโลนึงก็สิบ่เกินร้อยสองร้อยบาท อันเป็นไส้ก็สิเป็นไส้ห้าบาท สิบบาทหรือใส่เหรียญบาทหรือใส่พ่อแม่พันธุ์ อ่าคือจังหอยเชอรี่สีทองเนื้อทองคือกัน เหตุผลที่ตั้งชื่อ อ่าว่าหอยเชอรี่สีทองทับทิมแดง ทางฟาร์มเฮาก็ตั้งชื่อ ไปตามผลไม้ ซึ่งที่ทำให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ ได้พบได้พ้อแล้วหรือได้ เห็นหอย เชอรี่ทับทิมแดงของเฮา ก็จะอยากลองชิมเบิ่ง ว่ามันสิแตกต่างจาก หอยเชอรี่สีทองเนื้อทองหรือไม่ ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็ได้ทดลองชิม เนื้อของมันแล้วนะครับก็มีความ หวานกรอบนุ่มเช่นเดียวกันครับ หอยเชอรี่สีทอง เนื้อทอง อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ สิสร้าง รายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงหอย และก็เป็น ช่องทางหนึ่งที่ ผู้ที่นิยมบริโภคหอย เชอรี่สีทอง ก็จะได้ลองชิมกัน สำหรับมื้อนี้นะครับทางฟาร์มเฮาก็ จะได้นำเอาพ่อแม่พันธุ์ หอยเชอรี่สีทองทับทิม แดง ไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไป ขอเชิญพี่สนองไปติดตามรับชมนำกันครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอเชิญพี่สนองมารับชมภายในกระชังบกของเฮานะครับ อ่าซึ่งในตอนนี้นะครับทางฟาร์มเฮาได้นำเอา พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงของเฮา อ่ามาปล่อยเลี้ยงภายในกระชังบก ซึ่งกระชังบกของเฮานี่ใส่กระชังบกขนาดความกว้าง อ่าหนึ่งเมตร ห้าสิบเซน สำหรับความยาวนะครับก็ สองเมตรนะครับ ซึ่งภายในกระชังนี้เราก็ต้องเตรียมน้ำเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านของ พ่อแม่พันธุ์ หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงของเฮา คือสิใส่ระดับน้ำสูงจากพื้นกระชังขึ้นมาประมาณ สิบห้าเซนติเมตร จากนั้นก็นำเอาใบกล้วยน้ำว้าอ่อน มาเป็นผักมาเป็นอาหาร เสริม ให้พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงของเฮา แล้วก็ในเวลา ค่ำนะครับหรือพลบค่ำ ใกล้สิยามมื้อแลง ทางฟาร์มเฮาก็สินำเอาหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุอาหารโปรตีนและแคลเซียมตลอดจนวิตามินต่างๆเกลือแร่ที่มีส่วนประกอบในหัวอาหารมาให้พ่อแม่พันธุ์ หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงของเฮาได้กินกัน เพื่อเร่งการผสมพันธุ์และวางไข่ หลังจากที่เฮาปล่อยพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่ สีทองทับทิมแดงลงไปประมาณ สามถึงสี่ มื้อนะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเขาก็จะขึ้นมาวางไข่ ตามผนังขอบกระชังนะครับ หลังจากนั้นแล้วทางฟาร์มเฮาก็ สิมานำเสนอพี่ เสนอน้องในตอนต่อไปครับผม อ้าวบัดนี้ก็ขอเชิญพี่เชิญน้องมา ชมกระชังเลี้ยง พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ทับทิมแดงของเฮานะครับ ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็ได้ปล่อย พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดง ลงมาเลี้ยงเอาไว้แล้วประมาณ สามถึงสี่ มื้อ อันนั้นนี่นะครับหอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงของเฮา ก็ได้เริ่มจับคู่ผสมพันธุ์และวางไข่กันแล้ว พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับตัวนี้ หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงเฮาก็ได้เริ่มมาวางไข่ตามขอบกระชัง บกของเฮาแล้วนะครับ ซึ่งบางตัวนะครับเขาก็ยังบ่ทันได้วางไข่บ่เกินสี่ห้ามื้อข้างหน้านะครับ เขาก็สิขึ้นมาวางไข่ตามขอบ ของกระชังต่อไป ที่นี่เฮามาเว้าเรื่อง พันธุ์หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดงนี่นะครับเป็นหอยเชอรี่สีทอง พันธุ์ใหม่ ซึ่งทางฟาร์มของเฮา ได้นำเสนอ พี่เสนอน้องมื้อนี้ เป็นฟาร์มแรกของวงการการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ซึ่ง วงการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นก็จะมีเฉพาะ หอยเชอรี่สีทองเนื้อทองเท่านั้น เช่นเดียวกันนะครับ กับผลไม้นะครับที่มีชื่อเสียงในทุกมือนี้นะครับ เช่นบักทุเรียนก็สิมีหลายสายพันธุ์เช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทองบ้าง ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวบ้าง ทุเรียนพันธุ์ มูซันคิงบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นโอกาสดีของพี่ของน้อง ผู้ที่ติดตามรับชม ช่องยุทธยาฟาร์มนะครับมาสิได้รู้จัก พันธุ์หอยเชอรี่สีทองพันธุ์ใหม่ก็คือพันธุ์ หอยเชอรี่สีทองทับทิมแดง ซึ่งเปลือกของเขาสีออกเป็นสี แดงอมชมพูนะครับ ปนสีเหลืองทอง และก็เนื้อของเขาสีออกเป็นสีส้ม นะครับสวยงามมากเมื่อ กระทบกับ แสงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับทางฟาร์มเขากำลังพัฒนา การผสมพันธุ์อยู่นะครับอีกบ่โดนบ่นานนะครับ พี่น้องของเขาก็ สิ ได้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองพันธุ์ใหม่ก็คือหอยเชอรี่สีทอง พันธุ์ทับทิมแดง นะครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับ หอยเชอรี่สีทองก็สิ มีสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์หอยเชอรี่สีทองเนื้อทอง และก็ยังมีหอยเชอรี่สีทอง พันธุ์ทับทิมแดงออกสู่ท้องตลาด เดี๋ยวคันมี จำนวนลูก หอยเชอรี่สีทองพันธุ์ทับทิมแดงจำนวนมากๆแล้ว ทางฟาร์มเฮาก็สิแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องต่อไป เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่ให้เกียรติติดตาม รับชมช่องยุทธยาฟาร์มกันเป็นอย่างดี คันถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้น้ำเด้อครับผม ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม